รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ5ร่วมกับเอลิสตาคลับเสนอรายการบันเทิง5วาไรตี้
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ไข่มุกพรรณราย ยามเช้าสดใสวันนี้นะคะ และวันนี้นะคะบอกเลยว่ากิจกรรมยามเช้าของเราเป็นการประกวดผี อุ๊ยตกใจกันเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เทศกาล HALLOWEEN ที่ผ่านมานะคะ มีเยาวชนจากทั่วประเทศนะคะ มาร่วมกันนะคะ แต่งชุดผีและ HALLOWEEN แม่มดต่างๆ มากมาย หลากหลายเลยนะคะ ไปรับชมภาพบรรยากาศพร้อมกันเลยค่ะ ว่าจะหลอนแค่ไหน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรายการบันเทิง5วาไรตี้นะคะ เราก็มาอยู่นะคะในเทศกาล HALLOWEEN ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาชมนะคะน้องๆนะคะ มาแต่งตัวกันให้เข้ากับธีม HALLOWEEN นะคะ ในเทศกาล Hello Trick or Treat Halloween Contest ค่ะ ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานค่ะ และกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่นะคะการเดินแบบโชว์นะคะธีม HALLOWEEN ค่ะพี่ยาย่านะคะ และคุณแม่เปิ้ลนะคะ ก็มาในธีม HALLOWEEN จัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งนำแสดงโชว์โดยสถาบันนะคะ Danza Studio ค่ะ ทีมแรกนะคะจะเป็น Bloody Mary นะคะ Bite Me ค่ะ โอมมลึกกึกกึ๋ยค่ะ น้องวาริสลาค่ะ น้องณัฐสาน้องกิ้งด้วยค่ะ น้องจักริดเดชชัยทวี น้องสกายค่ะ โชว์ Spice Girls นะจาก BNK Studio ค่ะ ฮอกวอตส์ก็มา จาก BMK Studio ค่ะ โชว์เวนส์เดย์ค่ะ น้องจีจี้นาริตาบุญยงนะคะ น้องตรงนี้โชว์เต้นค่ะ เป็นน้องเบสค่ะ โชว์กุมารทองค่ะ น้องเด็กกวีไหมสกุลค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ น้องเอวาค่ะ
ขอเรียนเชิญนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณเอย่า พี่เคียง คุณปุ้ยนะคะ ขึ้นมอบมงนะคะ ให้กับน้อง ambassador นะคะ พันธมิตรด้วยนะคะ น้องแอนด้ากับน้องกันดา
และกิจกรรมที่ 2 นะคะ ก็เป็นการประกวดธีม HALLOWEEN ค่ะ Hello Halloween Contest 2023 ค่ะ ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานค่ะ
หมายเลข1น้องข้าวหอม หมายเลข2น้องแอร์หมายเลข3น้องอลิสหมายเลข4น้องพลอยน้องเฟสน้องภู
น้องสุพรี น้องแบมแบม น้องนิกกี้ น้องคุณนา น้องขนมคณิสราอุ่นจี เด็กหญิงพิชนันท์พุ่มบัว เด็กชายพีรณัฐพุ่มบัว น้องโจโจ้ พัชริวิภาคงชูน้องนุ้ย น้องออเด น้องโพ น้องเพ น้องชะเอ น้องใบเฟิร์น น้องมิลี น้อง การพิชาชูเวชสิริพรน้องชิชา เลโก้ น้องจิ๊กซอว์ น้องจีจี้ น้องปัญญา ตาหวาน เด็กหญิงธนิตากิษณะรุ่งเรืองน้องแชรี่ น้องเมธี น้องพิพิง เด็กชายศักดิ์กิจเดชชัยทวีน้องสกาย เด็กหญิงธารพรกิ่นช้างน้องทารา เด็กหญิงพรสวรรค์สุขกรน้องเนิร์ด นางสาว พานิพักษ์กาสา เด็กหญิงยานิสาศูนย์กลางน้องพราว เด็กหญิงสุพิชยาแป้นขำน้องสนม เด็กหญิงชดานัทพัฒสอนน้อง เมษา เด็กชายชนนิดม่วงสอนเขียว เด็กชายกันจพิสิทธิ์รักษาชื่อ เด็กหญิงการวดีรักษาชื่อ ภาษาไทยรักน้องคิง เดชปวีไหมสกุล น้องลิมา เด็กหญิงณัฐฤดีชูชาติ เด็กหญิงพรณพัฒน์ต่อกำไร
เด็กชายอัจฉริยะพัฒนาไพศาลน้องเบส
น้องเมดา น้องแมน
และรางวัลของขวัญพิเศษจากห้างโรบินสันนะคะศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะคะ รางวัลแรกได้แก่ค่ะ น้องการพิจิตรและการนวดาวดีรักษาชื่อค่ะ น้องสโนสุพิชยาแป้นดำค่ะ น้องพราวยานิสาศูนย์กลางค่ะ และรางวัลถ้วยพิเศษในวันนี้ได้แก่ค่ะ น้องจิงค่ะนันชาเมราชค่ะ การแต่งกายยอดเยี่ยมฮาโลวีนทั้งหมด 14 รางวัลค่ะ น้องเมด้าค่ะ น้องแม็กค่ะ น้องเนิร์ดค่ะ พรสวรรค์สุขกรค่ะ น้องปลาหวานณัฐอรเผาเนค่ะ น้องมิรินค่ะ น้องพิรณัฐพุ่มบัวค่ะ น้องสุพรีมค่ะ น้องพรีมค่ะ น้องเพชรค่ะ เป็นของน้องพลอยค่ะ น้องอลิสค่ะ น้องแอลค่ะ น้องข้าวหอมค่ะ น้องธารพรกิ่งช้างค่ะ น้องธาราค่ะ ขวัญใจโรบินสันศรีสมานค่ะ ได้แก่ค่ะ น้องชะเอมค่ะ พานิพักษ์กาสาค่ะ น้องพี่พิมค่ะ พิมพิชาวรมหาสิริค่ะ เลโก้ค่ะ ชิชาการชิชาค่ะ น้องออเดรธานิกาค่ะ น้องคุณนายชนะดานภาพรโอรานค่ะ พิชานันท์พุ่มบัวค่ะ และรางวัลขวัญใจรายการบันเทิง5วาไรตี้ น้องปัญญาค่ะ น้องจิ๊กซอว์ค่ะ น้องณัฐดีชูชาติค่ะ น้องแบมแบมค่ะ นิชาเจริญพรค่ะ น้องสกายค่ะ น้องเด็กกวีค่ะ น้องพัชชาค่ะ พี่ย่ารางวัลแรกค่ะ ได้แก่ค่ะ น้องนิมาค่ะ น้องเมษาค่ะ รางวัลชมเชยทั้งหมด 7 รางวัลค่ะ เป็นถ้วยเกียรติยศและทุนการศึกษา 500 บาทค่ะ น้องขนมค่ะ นิกกี้ค่ะ นิติพงษ์ละวาชัยค่ะ น้องพัชรีภาคงชูน้องนุ้ยค่ะ น้องโจโจ้วัฒนิยาพรกรกนกค่ะ กุมารทอง น้องเบส น้องจีจี้ค่ะลลิตาบุญเวศค่ะ น้องเพลค่ะ รองอันดับ2ถ้วยรางวัลเกียรติยศทุนการศึกษา 1,000 บาท น้องโพสค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะในการประกวด HALLOWEEN_FASHION_SHOW ในวันนี้ ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานได้แก่ค่ะเพียวค่ะ เป็นรองรางวัลชนะเลิศอันดับที่1น้องใบเฟิร์นได้อันดับที่2ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าที่กำลังช้อปปิ้งอยู่ภายในศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานของเรานะคะ วันนี้นะคะเรามีการจัดกิจกรรมงาน HALLOWEEN_FASHION_SHOW ค่ะคุณลูกค้าค่ะประจำปี 2024 นี้นะคะ สามารถแวะเข้ามาแชร์ภาพคู่กับเหล่าบรรดาผีๆจากทั่วทั้งมุมโลกของเราได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าหลุดออกมาจากภาพยนตร์ให้คุณลูกค้าได้สัมผัสกับประสบการณ์อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะหลอนกันขนาดไหนนะคะ เตรียมรับชมกิจกรรมดีๆนะคะอย่างต่อเนื่องค่ะได้ที่ททบ5นะคะรายการบันเทิง5วาไรตี้ค่ะ เวลาดีตี 5นะคะ ทุกวันอังคารกดหมายเลข5ค่ะแฮ่
โหย หลอนมากเลยนะคะ เด็กๆเยาวชนของไทยนี่พัฒนากันมากขึ้นจริงๆนะคะ กับเวทีการประกวดสร้างสรรค์นะคะ ให้เยาวชนได้มาโชว์ความสามารถ แต่กิจกรรมยังไม่จบแค่นี้นะคะ ไปพบกับกิจกรรมถัดไป น้องโฟกัสนะคะ จะพาไปชิมค่ะ ไปชิมอาหารรสเด็ดที่ร้านซิกเนเจอร์ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโฟกัสพิธีกรรับเชิญช่วงพากินพาเที่ยวทั่วไทยไปกับน้องโฟกัส และตอนนี้โฟกัสอยู่ที่พาซิโอกาญจนาภิเษกและร้านที่โฟกัสพามาก็คือ Signature BKK ค่ะตามโฟกัสมาเลย เย้ๆถึงแล้วค่ะ มีทั้งบุฟเฟ่ต์ชาบูอาหารญี่ปุ่น อาหารไทยและนานาชาติอีกมากมายครบจบที่เดียว และไปชมบรรยากาศความอร่อยกันเลยดีกว่าค่ะ และเมนูที่โฟกัสเลือกทานในราคาวันนี้คือ 988 ค่ะ มีเมนูให้เลือกเยอะมากๆเลย ในส่วนของชาบู มีน้ำซุปให้เลือกถึง 4 ช่องเลยค่ะ ที่โฟกัสเลือกมาคือ ต้มยำน้ำใสมันปูและน้ำดำค่ะ และมีน้ำจิ้มให้เลือกมากมายที่โฟกัสชอบคือน้ำจิ้มพอนสึและน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ แล้ววิธีการสั่งอาหารก็คือเขาจะให้ QR code มาสแกนค่ะ แล้วก็สแกนลงไปได้เลย และจะมีเมนูอาหารมาให้เลือกมากมายเลยค่ะ ถ้าใครจะตักผักนะคะ สามารถมาตักผักได้ที่บาร์ตรงนี้เลยค่ะ มีให้เลือกเยอะเลย ได้ข่าวว่าชานมของที่นี่นะเขาอร่อยมาก งั้นเรามากดแล้วชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ทั้งหมดที่โฟกัสสั่งมานะคะ คือสิ่งที่โฟกัสคัดเลือกมาค่ะ ถ้าจะให้โฟกัสเนี่ยสั่งทั้งหมดนะโฟกัสคงกินไม่ไหวแน่เลย แต่ตอนนี้โฟกัสหิวแล้วว่าไปกินกันเลยดีกว่าค่ะ เซตรวมซาซิมิ ซอสเห็ดทัฟเฟิล และกุ้งแม่น้ำผ่าหลัง และกุ้งเผาลายเสือ กุ้งแม่น้ำผ่าหลังทุกคนมันกุ้งคือแบบเยิ้มเลยเยอะมากด้วย อยากลองชิมแล้วว่า อ่ะเราชิมกันเลยดีกว่าค่ะ มันเยอะมาก และต่อด้วยซาชิมิทุกคนแล้วเขามีให้เลือกหลายรายมากมาสดใหม่ทุกวัน และตอนนี้ได้เวลาของการกินชาบูแล้วทุกคนโอ้โหลงเนื้อเลย กุ้งลายเสือ ปลาหมึก เมนูของอิตาลีพิซซ่า แป้งกรอบมากชีสคือยืดสุดๆไปเลย และนี่ก็เป็นส่วนในของหวานที่โฟกัสเลือกมานะคะ คือวาฟเฟิลไอศครีม และไอศครีมที่โฟกัสเลือกมานะคะ คือรสวานิลาค่ะเราสามารถเลือกเปลี่ยนรสชาติได้ด้วยเพราะมีหลายรสเลยทุกคนและอร่อยมาก เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชม ชมแล้วอยากมาทานแบบโฟกัสเลยใช่ไหมล่ะ สามารถมาทานแบบแก๊งเพื่อนครอบครัวและสวีทเป็นคู่หรือว่าทานคนเดียวสไตล์อินดี้ก็ได้ค่ะ สามารถเรื่องอิ่มอร่อยได้ทั้งสองสาขาคือเดอะพาซิโอกาญจนาภิเษกและบางนา และมาติดตามนะคะว่าครั้งหน้าเนี่ยโฟกัสจะพาไปกินเที่ยวทั่วไทยกันที่ไหน อย่าลืมมาติดตามโฟกัสได้ที่ทางรายการบันเทิง5วาไรตี้ช่อง 5 กดหมายเลข 5 เวลา 5 นาฬิกา สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ว้าว น่าทานมากเลยนะคะสำหรับน้องโฟกัสร้าน Signature นะคะ แล้ววันนี้นะคะกิจกรรมยังไม่จบแค่นี้ ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมเด็ดนะคะ by น้องโพสกิจกรรมเชฟคิดไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องพีค่ะ
สวัสดีครับ น้องพดครับ
ดีกัน พบกับเชฟคิด วันนี้มากับคุณยายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกๆ วันนี้ก็เป็น EP 2แล้วนะคะ วันนี้คุณยายจะพาเด็กๆ มาสนุกและอร่อย เราจะมีอุปกรณ์ในการใช้ที่เป็นวัสดุอุปกรณ์ใส่ก็คือถ้วยตะไลเขาเรียกถ้วยตะไลซึ่งถ้วยนี้หนูจะเห็นในการที่เราทานขนมถ้วยใช่ไหมวันนี้เราจะมาใช้ นึ่งหมูนะคะ โดยที่หมูนี่คุณยายก็หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คุณยายก็จะตักหมูเนี่ยลูกอ่ะตักหมูนะคะแล้วก็ใส่ถ้วยเราก็จะไม่ต้องอัดแน่นนะลูกเพื่อที่ว่าหมูเนี่ยจะได้ไม่เบียดกันแล้วจะได้สุก พอประมาณขนาดนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอีกนิดนึงให้ดูสวยงามนะคะเนี่ยให้ดูสวยงามเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยคุณยายก็จะ นำไข่เค็มเนี่ยค่ะวางไว้ตรงกลาง อันนี้ก็ได้หนึ่งถ้วยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยแต่ยังไม่สุกนะคะยายก็จะวางเรียงไว้ในซึ้งอันนี้ดูนะคะ เก่งมากเลย เชฟมีตังเก่งมากเลยยกถ้วยให้คนเห็นในโลกตักหมูอีกนิดนึงค่ะ เก่งมากลูกโอ้โชว์สิคะหยิบขึ้นมาโชว์เลยโอ้อันนี้ของมีตังค่ะนี่น้องมีตังได้ทำใช่ไหมคะ ครับ นะ เก่งมากเลยนะคะ อันนี้ อันนี้เห็นไหมคะพลวันพลมือเลยนะคะ สนุกสนานเด็กๆ เราก็จะมาจัดเรียงนะคะ ซึ่งเป็นฝีมือของเด็กๆนะคะรอคอยแล้วนะคะ เชฟโพเชฟเพเชฟมีตังเราก็นึ่งได้ประมาณ15 ถึง 20 นาทีนะคะ นี่คุณยายก็จะเปิดแล้วอุ้ยน่าร้อนร้อนเป็นยังไงคะลูกๆ
โห น่าทานจัง
ทีนี้ก็ถึงเวลาทำไมคะชิม ตักนะคะอันนี้นะคะคุณยายจะตักวางไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้น่าทานไหมคะ
น่าทาน
ตอนนี้ได้เวลาที่จะทำไมคะ
ที่ขาดไม่ได้คือจิ๊กโฉ่วค่ะ
เป็นไงลูกน่าทานไหม
น่าทานมากเลยอะค่ะ
ไหมคะจากที่เราทำเป็นหมูดิบๆใช่ไหมลูก นี่มาเป็นหมูอะไรหมูสุกมีไข่แดงแล้วก็มีน้ำนะ น้ำเกิดจากอะไรก็มาจากที่ออกมาจากหมูที่เราหมักนะลูกนะทีนี้มีจิ๊กโชว์ใส่โรยเลยลูก
รออะไรล่ะทานกันเลยสิ
เอาเลยชิมกันเลย วันนี้เราก็พร้อมใจกันที่ต้องลาผู้ชมแล้วนะคะ ติดตามพวกเราต่อไปนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยว EP ที่3มาชมเชฟคิดต่อนะคะ
แล้ววันนี้นะคะ พี่มุกก็นำเสนอกิจกรรมดีๆนะคะ รายการบันเทิง5วาไรตี้เสียดายเวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ กับรายการบันเทิง5วาไรตี้ช่อง 5 กดหมายเลข 5 เวลา 5 นาฬิกา บ๊ายบายค่ะ